แม้โรงพยาบาลจะรักษาโรคให้หายได้ แต่ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลกลับเป็นสิ่งที่ทำร้ายจิตใจเรามากกว่าโรคร้ายเสียอีก โดยเฉพาะตัวเลขค่าใช้จ่ายด้าน HEALTHCARE ในวันนี้มีสัดส่วน 10.5% ของมูลค่าเศรษฐกิจโลก และหากพิจารณาถึงค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของประเทศต่างๆ พบว่าสหรัฐอเมริกามีค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพสูงที่สุดในโลก มีสัดส่วนสูงถึง 17.2% ของ GDP ในปี 2012 หรือประมาณ 200,000 บาทต่อคนต่อปี ขณะที่ในปี 2017 เยอรมนีคาดการค่าใช้จ่ายการรักษาสุขภาพประมาณ 12% บราซิล 9.1% และจีน 5.9% ของ GDP ส่วนประเทศไทยนั้นอยู่ที่ 4.1% และหากมองเปรียบเทียบกับหลายๆ กลุ่มธุรกิจ เช่นกลุ่ม IT หรือสื่อสารที่มีเทคโนโลยีที่ดีขึ้น แต่ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับสินค้านั้นกลับไม่ได้ขึ้นตาม หรืออาจจะลดลงด้วยซ้ำ ตรงข้ามกับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพที่พุ่งสูงขึ้นตามพัฒนาการที่ดีขึ้น อุตสาหกรรมกองทุนรวมในบ้านเราก็มีกองทุน HEALTHCARE เช่นกัน อย่างกองทุนเปิดกรุงศรี Global HEALTHCARE Equity ปันผล หรือ KF Health ของบลจ.กรุงศรี ได้ลงทุนในกองทุนหลัก JP Morgan Global HEALTHCARE Fund ที่ได้รับการจัดอันดับ 5 ดาวจาก Morningstar Rating โดยเน้นการลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีชีวภาพ เวชภัณฑ์ เทคนิคการแพทย์ และบริการด้านสุขภาพทั่วโลก ทางด้าน CIO อย่างคุณประภาสมองว่า โอกาสการลงทุนในธุรกิจกลุ่มนี้จะสามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวได้ นอกจากนั้นยังมีกองทุนเปิดบัวหลวง Global HEALTHCARE หรือ BCare ที่มีนโยบายลงทุนในกองทุน Wellington Global HEALTHCARE Equity Portfolio โดยมีกลยุทธ์ลงทุนใน 4 กลุ่มอุตสาหกรรม คือเภสัชกรรมทั่วไป เทคโนโลยีชีวภาพและเภสัชกรรมเฉพาะทาง ผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ และบริการด้านสุขภาพ โดยผลตอบแทนย้อนหลัง 1 ปีที่ผ่านมาของกองทุน BCare ของบลจ.บัวหลวงอยู่ที่ 25.46% ขณะที่กองทุนหลักที่ KF Health ของบลจ.กรุงศรีเข้าไปลงทุน มีอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง 1 ปีอยู่ที่ 29.3% ซึ่งทั้งสองกองทุนทำผลตอบแทนได้ดีกว่าตัวชี้วัดอย่าง MSCI World HEALTHCARE Index กองทุน FIF เหล่านี้จึงเหมาะสำหรับผู้ที่มีเงินออม ที่ต้องการกระจายการลงทุนไปตราสารต่างประเทศ แต่ต้องเชื่อในธีม HEALTHCARE และสามารถรับความผันผวนในระยะสั้นและความเสี่ยงสูงได้ เพื่อคว้าโอกาสสร้างผลตอบแทนจากธุรกิจนี้ในอนาคต